สวัสดีครับกรณ์นะครับ
แม่น้องกรณ์ค่ะ อย่างตอนเล็กๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าดนตรีมันจะช่วยพัฒนาสมองของเด็กเล็ก แล้วก็พอเขาโตขึ้นมาในระดับหนึ่งก็รู้สึกว่าดนตรีเนี่ยจะช่วยให้เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คุณแม่เป็นคนชอบดนตรีอย่างเงี้ย ก็เลยอยากว่าให้ลูกเล่นดนตรี ก็ครูเปาก็เป็นคุณครูที่มีการเตรียมการสอนมาอย่างดีมาก เรียนมาก็เห็นพัฒนาการที่ดีของกร การประกวดทางด้านดนตรี คุณครูก็เต็มที่น้องแม้ถึงกับเรื่องกระทั่งหน้าผมเสื้อผ้าการแต่งตัวครูจัดเต็มให้น้องตลอด คุณครูก็เต็มที่กับน้อง น้องก็เต็มที่ก็ผลงานก็ออกมาดีอะไรเงี้ย สอบเข้าดุริยางคศิลป์ที่มหิดลก็ได้ครูเปาช่วยติวทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติ ก็แบบน้องก็สอบผ่านทั้งสองอย่างเลย ไม่ต้องไปเรียนเสริมเพิ่มอะไรอีก
ก็สอนสนุกนะครับ แล้วก็การเรียนในทุกๆครั้งทำให้แบบว่าอยากมาเรียนว่าอาทิตย์นี้จะมีเทคนิคอะไรมาสอนเราจะมี ความสนุกอะไรที่จะเกิดขึ้นในคลาสเรียน แล้วก็ครูก็สอนแบบว่าละเอียดมากเห็นตั้งแต่ pedal ริมคีย์รูปแบบการวางมือ การเขียนรายละเอียดของโน้ตที่ชัดเจน dynamic
เห็นได้เลยว่าครูใช้จิตวิทยาในการสอนดนตรีกับเด็กด้วยอะไรเงี้ย คือไม่ได้สอนแบบทฤษฎีอย่างเดียว คือครูมีลูกเล่น มีเกม มีอะไรมาดึงดูดใจให้เด็กเนี่ยเรียนแล้วไม่เบื่อ ประทับใจกับการเรียนกับครูเปามาก ค่ะ ครูเปามีคลาสออนไลน์มาให้เนี่ยก็แบบรู้สึกว่าดีมากเลย เพราะว่าในภาวะที่โควิดอย่างเงี้ยคิดอยู่ว่าโอ้ถ้าเกิดลูกเบรกไปเนี่ยมันก็การเรียนมันไม่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ แต่พอมีออนไลน์มาเนี่ยมันช่วยให้แบบ เราสบายใจในเรื่องโรคติดต่ออันนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วก็ส่วนในเรื่องการเรียนคุณครูก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการเรียนเหมือนกับน้องเรียนอยู่กับคุณครูที่บ้านเลยอะไรเงี้ย
ครูสามารถใช้สื่อในการสอนได้อย่างเต็มที่มากๆครับ ทุ่มทุนลงทุนในการซื้ออุปกรณ์มาเพื่อให้เรียนได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพที่สุดทำให้ผมรู้ว่าความสามารถในตัวเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ แล้วก็ได้ไปลองเวทีต่างๆ เพื่อเก็บประสบการณ์
คุณครูช่วยสานฝันให้แม่ตั้งแต่เรื่องที่คือน้องไม่เคยเรียนสอบเกรดเปียโนมาก่อนเลย ก็มาสำเร็จสานฝันตรงนี้ได้สำเร็จก็เพราะเรียนกับครูเปา เริ่มต้นจากการสอบเกรด5เลย ซึ่งแบบน้องก็ทำได้อะไรเงี้ย ที่มีก็มีไป Rock and Pop ก็แบบก็สามารถคว้าเหรียญทองมาให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วครูก็ทุ่มเทให้ลูกศิษย์เต็มที่จริงๆ ก่อนจะไปก็เตรียมตัวทำอะไรให้อย่างดีแบบคุณแม่ประทับใจจริงๆ เลือกไม่ผิดเลยที่แบบให้น้องมาเรียนกับครูเปา แล้วก็ยิ่งที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือแบบ พาน้องไปประกวดเนี่ย Overdrive ก็แบบคุณครูก็ดูแลน้องอย่างดี เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมหมดแบบ แม่ไม่รู้จะ <laughs> ขอบคุณยังไงเลยแบบคือดูแลไม่ได้เป็นแค่ครูกับศิษย์เหมือนพี่กับน้องเหมือนกับคนในครอบครัวที่ดูแลกันแบบ จริงใจแบบว่าเต็มที่กันจริงๆก็แบบขอบคุณครูเปาจริงๆค่ะประทับใจมาก
Klavier Chateau ครับ KCM ครับ